พี่ดาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดาว
เชิญนะเชิญนะพี่ดาว
เชิญเลยครับ มาเชิญเลยฮะ
ไหว้แล้วครับ
ครับผมสวัสดีครับ มีสัมมาคารวะมากเลยนะฮะ
อ๋อครับ โอเคไหมฮะ
โอเคไหมฮะ เอ่อคุณพี่มีชื่อว่า
ดาว
พี่ดาว ขำมิน พี่เป็นญาติกับคุณลานาขำมินหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
ขำขำมินอันนั้นก็ขำมินครับ
ไม่ได้เป็นญาติกับเขา
เป็นญาติทางคนไทยด้วยกัน
อ๋อเป็นญาติทางคนไทยด้วยกัน
เออเป็นคนไทยเหมือนกัน
โอเคฮะเป็นคนไทยเหมือนกัน
ครับผม
อ่ะโอเค เชื่อในเรื่องของผีมากแค่ไหนครับผม
มันก็แล้วแต่จังหวะ
โอ้ย เอ่อ ผมถามไปตั้งยาวนี่พี่ตอบมาแค่นี้เอง แล้วแต่จังหวะ แม่ กูก็รั่วมากพอนะ นี่ยังมีเพื่อนโอ้ ประสบการณ์แรกฮะที่พี่ดาวได้ไปสัมผัสกับพูดผีปีศาจครับ
เออ
คือคือมันอย่างนี้ ใครจะเป็นคนเล่าฮะ
เออ
คือ ต้องอธิบายฮะคือผมตั๊กบริบูรณ์นะฮะพี่ป๋อง
เออ เออ
เป็นพิธีกร
ใช่
ส่วนคุณคือแขกรับเชิญ
เออ
และทางรายการคนอวดผีก็เชิญคุณเนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญ
ใช่ เออ
ซึ่งหมายความว่าคุณต้องเล่าเรื่องผี
อืม
นะครับ
ผมดูรายการเนี้ยบ่อยแล้วผมหลอน
หลอน
ครับ แล้วแบบช่วงช่วงช่วงเล่าเขย่าผีที่ที่
เขย่า เขย่าขวัญเขย่าขวัญ
ช่วงประสบการณ์ขนหัวลุกครับ เออ
ก็ คือคือตรงเนี้ย ผมดู
อ่าคือตรงนี้ผมดู
ครับ
นะฮะ พี่มีงานต่อไหมพี่วันนี้ พี่ไม่มีงานใช่ไหมพี่อ่าโอเคโอเคโชคดีมากโหพี่ป๋องก็ไม่มีงานต่อพี่ มาวันนี้มาสามวันสามคืนอ่ะมาพี่ เรามาคุยให้รู้เรื่องมา
เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อน
ครับพี่
เพื่อนของเพื่อนไม่ใช่เพื่อนผม
อ่าเพื่อนของเพื่อน
อ่าผมจะไป ทางเนี้ยมันเป็นทางวัด ทางวัดแล้ววัดเนี่ยน่ากลัวมาก
อ่า อืม
เขาเล่าว่ามันดุ
อืมผีดุผีเฮี้ยน
เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสดุชอบว่า พวกเด็ก
อ๋อ
ที่มาเล่นในวัด เจ้าอาวาส
ไม่ใช่ผีดุเจ้าวาดดุ
ไม่ใช่ผีดุแล้วอ่า
เจ้าอาวาสดุจะมาเล่นในวัดอะไรเงี้ย
อ่าโอเค
เดินผ่านต้นไทร
อ่า
สูงมาก สูงสูงแบบ
ต้นไทร
คล้าย
เก่าแก่มาก
เพราะมีต้นไทรต้นโพอะไรเงี้ย
อืม
เกือบสามคนโอบอะ
โอบไม่มิด
ครับ
บทจะจบก็จบง่ายๆนะพี่
ไปดูอะไรข้างหลังดิมันก็ไม่หันพอไม่หันปุ๊บผมหันไปเองเลย
อืม
โอ้ผมใจ ใจหายเลยพี่
ผีเหรอ
ครับ เด็กตัวดำมิดเลยนะ
เออ
ดำมิดเลยยืน ยืนได้ไหม
ได้พี่ได้
อ่าเขายืนอยู่อ่ะยืนแบบเท้าเอว แล้วมันมีของเล่น
อ่าครับ
มีของเล่นเด็กๆที่เขามาให้เด็ก
มาถวายให้
อ่า
ใช่
อ่าโอเค
ผมก็เอากลับบ้านด้วย
เอาเอาไม่กลัวเหรอ
อ่า ผมไปฝากเด็กแถวบ้านมันไม่ได้อยู่กับผม
เอ้าเหรอ
เอา
เอาไปฝากเด็กแถวบ้านเรา
เอาแล้วไม่กลัวเด็กมัน
แต่ตอนนี้เด็กๆก็เจอผีกันบานเลย
ย้ายไปหมดแล้วครับ
โอ้เป็นคนดีนะเราเนี่ย นะท่านผู้ชมครับวันนี้เราเองก็น่าจะได้เรื่องได้ราวนะฮะกับพี่ดาวขำมินกันบ้างนะครับผม ก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยนะ มีเรื่องจริงที่มีเพื่อนที่เสียชีวิตนะครับผมก็คือจากเหตุการณ์โป๊ะล่มนะฮะแล้วก็กลับมาหาเขา
เรื่องจริงทุกเรื่องครับที่ผมเล่าเรื่องจริงทุกเรื่อง
ทุกเรื่องนะ
ครับ
อ่า
อ่าโอเค
โอ้
เชิญขอบคุณพี่ดาวขำมินเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่ดาวครับขอบพระคุณมากครับ
พี่ดาวฮะ ขอบพระคุณนะครับพี่
โอ้นี่คุณสรุปเรื่องได้ดีมาก
นะฮะ แล้วถ้าว่างๆนะพี่อยากกลับมาอีกนะพี่เอาไม่ใช่ไม่ฮะกลับมาอีกนะครับผม
เอารายการอื่นบ้างไปรายการอื่นบ้างเออไปรายการอื่นบ้าง
โอเค โอเค